มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซูมชัดๆ คล้ายคนเกาะที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ท พวกเราติดตามกันต่อเกี่ยวกับความคืบหน้าจากกรณีเรื่องราว ข่าวของวงการบันเทิงกับการจากไปของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือว่าคุณแตงโมนะคะ หลังเกิดเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะค้นพบเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งยังคงมีอีกหลายประเด็นที่คนเองตั้งข้อสงสัย แต่ยังไม่มีการชี้แจงให้คลายข้อสงสัยได้นะคะ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดช่วงหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นเรือสปีดโบ๊ทของกลุ่มของแตงโมนะคะ โดยสังเกตเห็นที่บริเวณท้ายเรือคล้ายกับมีคนพยายามเกาะที่ท้ายเรือเอาไว้ ก่อนที่มือจะหลุดจากเรือค่ะ ซึ่งกลายเป็นที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้ ซูมกันดูชัดๆนะคะ คล้ายคนเกาะที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ